Magic Keyboard สำหรับ iPad Pro นะครับ iPad Pro เนี่ย นอกจากอุปกรณ์เสริมที่เป็น Apple Pencil Pro แล้วนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือมันคือ Magic Keyboard นะครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่เมื่อเราใส่ iPad เข้าไปกับตัว Magic Keyboard แล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแบบเหมือนแปลงร่างเป็นเหมือน MacBook ขนาดเล็กๆนะครับสำหรับกรณีที่เป็นตัว สิบเอ็ด นิ้ว บอกราคาก่อนนะครับ Magic Keyboard สำหรับ iPad Pro ตัว เอ็ม สี่ เนี่ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนตัวที่เป็น iPad Pro เอ็ม สี่ สิบสาม นิ้วเนี่ย Magic Keyboard ก็จะราคาสูงขึ้นมานะครับ เป็น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่ากดแบบใส่โค้งใส่โค้ดด้วยราคาอาจจะหาได้ถูกกว่านั้น ทีนี้จะมาคุยกันในเรื่องของความคุ้มค่าว่า มันคุ้มค่ากว่าหรือเปล่านะครับ เมื่อเทียบกับการที่เราใช้ iPad Pro นี่แหละ แล้วเราก็ไปซื้อคีย์บอร์ดที่เป็นบลูทูธมาแยกต่างหากนะครับ เอาข้อดีก่อน ข้อดีของตัว Magic Keyboard คือมันประกบไปกับตัวเครื่อง แล้วมันไม่ต้องชาร์จไฟครับทุกคน เพราะว่ามันจะใช้ไฟจากตัว iPod ที่เป็น เนี่ยตัว Pogo pin คล้ายๆ Pogo pin ตรงนี้นะครับ พอร์ตพอร์ตตัว Smart Connector ตรงนี้พอมันประกบกันด้วยปุ๊บเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องต้องใช้ไฟแล้ว แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเองนะครับ มันมีไฟ backlit แอล อี ดี อยู่ข้างหลัง เวลาที่แบบทำงานแล้วแบบแสงน้อยๆ มันก็จะมีไฟขาวๆโผล่ขึ้นมานะครับ ตัวคีย์บอร์ดเองลักษณะการกดเนี่ย ผมให้ความรู้สึกการกดเนี่ยอาจจะสู้คีย์บอร์ด MacBook ไม่ได้ แต่ถือว่าไม่ได้แย่นะสำหรับการเป็นคีย์บอร์ดแท็บเล็ตนะครับ แล้วนอกจากนั้นอ่ะมันยังให้ในส่วนของตัวตัว trackpad มาให้ด้วยนะครับ อย่างตัว iPad Pro เครื่องนี้ผมอัพ iOS เวอร์ชันยี่สิบหก มาแล้วนะครับ ตัว iPadOS ยี่สิบหก มาแล้ว เพราะฉะนั้นตัว cursor เมาส์มันจะเป็นเหมือนเมาส์แล้ว แล้วก็มันจะทำให้เวลาทำงานก็จะคล่องตัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยทำงานด้วย iPad จริงจังใช่ไหม ก็อาจจะใช้พอร์ตนี้นะครับ พอร์ต Type C ตรงนี้ต่อกับจอใช่ป่ะ มันก็จะไม่บางทีอาจจะไม่สามารถที่จะชาร์จไฟเข้า iPad ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Magic Keyboard เนี่ย มันก็จะมีพอร์ตข้างๆตรงนี้นะครับ เป็น Type C นี้เหมือนกัน พอร์ตนี้เอาไว้ชาร์จไฟนะครับ มันสามารถชาร์จไฟผ่านตัว Magic Keyboard เนี่ยเข้าตัวเครื่อง iPad ได้เลย แต่ว่าจะไม่ได้ชาร์จเร็วนะครับ มันจะเป็นการชาร์จที่มันช้ากว่าการชาร์จเสียบสายข้างๆตรงนี้นะครับ ข้อดีจะประมาณนี้ แล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือมันคล่องตัวนะครับ พับเก็บลงมาก็ด้วยความที่ iPad Pro มันบางอ่ะ คีย์บอร์ดมันก็ ถือว่ามีความหนาประมาณนึง พอใส่รวมกันก็ความหนาประมาณ iPhone ใส่เคสนะครับ ผมยังถือว่ามันพกพาได้ง่ายอยู่นะครับ อันนี้คืออันนี้ก็คือข้อดีของมันทั้งหมดนะครับ ส่วนข้อสังเกตของตัว Magic Keyboard คือเรื่องราคาเลยนะ ถามผมอ่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งเนี่ยประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปแยกส่วนนะ ซื้อคีย์บอร์ดแยก ซื้อเมาส์แยก มันจะดู save เงินได้เยอะกว่า แต่ก็อาจจะพะรุงพะรังหน่อยนึงนะครับ แต่เราสามารถเลือกคีย์บอร์ดที่มันแบบพิมพ์ถนัดกว่านี้ได้ เลือกเมาส์ที่มันแบบถนัดมือกว่านี้ได้เหมือนกันนะครับ อาจจะแลกมากับการพกพาที่ไม่สะดวกมากนะ อันนี้อาจจะเหมาะคนที่แบบต้องออกนอกสถานที่บ่อยๆอ่ะ ผมว่าก็มีไว้ก็ไม่เสียหายกับคนที่ใช้ iPad Pro จริงจังในการทำงานครับ